I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับอัปเดตข่าวร้อนนะครับ ประจำช่วงเช้าของวันที่ 12 มิถุนายน ล่าสุดนะครับ คอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้บทสรุปสักทีสำหรับอนาคตของกุนซือเอริกเทนฮากนะครับสื่อเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เอริกเทนฮากคุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า แถมจะได้สัญญาใหม่อีกด้วยนะครับสำหรับเอริกเทนฮากล่าสุดนะครับ The Athletic สื่อกีฬาชั้นนำได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการประเมินผลงานเสร็จแล้วนะครับและได้ทำการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายให้เอริกเทนฮากดำเนินตำแหน่งกุนซือต่อไปในฤดูกาลหน้าพร้อมกับพูดคุยถึงการขยายสัญญาออกไปอีกด้วยนะครับโดยเอริกเทนฮากถูกโหมกระแสข่าวกำลังเจออนาคตไม่แน่นอนในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมาตลอดหลายสัปดาห์นับตั้งแต่ที่เจ้าตัวพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้นะครับก็มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเจ้าตัวจะถูกปลดออกจากทีมกระทั่งล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงพูดคุยกับโค้ชวัย 54 ปีจนได้ข้อสรุปและมีข่าวออกมาเมื่อช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับว่าเอริกเทนฮากจะได้คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เจ้าพ่อในวงการข่าว4เบอร์ใหญ่ของวงการนะครับได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันแล้วถึงแม้ว่าสโมสรจะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการก็ตามถึงเรื่องการอยู่ทำทีมต่อของเอริกเทนฮากนะครับหลังจากที่บอร์ดบริหารอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีรายงานว่าเอริกเทนฮากจะเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอย่างแน่นอนหลังจากกระบวนการทบทวนเสร็จสิ้นหลังจบฤดูกาลของสโมสรจบลงด้วยการตัดสินใจเก็บเขาไว้ต่อไปและเอริกเทนฮากก็ตกลงที่จะอยู่ที่ยูไนเต็ดต่อไปด้วยโดยเดวิดออนสตีนและฟาบริซิโอโรมาโนนะครับได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในระหว่างการทบทวนหลังฤดูกาลนะครับและข้อสรุปที่ชัดเจนในท้ายที่สุดก็คือยังคงไปต่อกับเอริกเทนฮากในฤดูกาลหน้าส่วนเจมส์ดักเกอร์และไซมอนสโตนนะครับมีรายงานว่าเอริกเทนฮากยังคงเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปตอนนี้ยูไนเต็ดกำลังพูดคุยกับเอริกเทนฮากเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ระหว่างกลุ่มทุนอินีออสผู้บริหารฟุตบอลกำลังพิจารณางานของยูไนเต็ดนะครับถูกเชื่อมโยงกับโทมัสทูเคิลโปเซติโนคีแรมแมคเคนนาแกเรตเซาเกตโรเบโตเดเซบีและรวมไปถึงโทมัสแฟงนะครับทว่าสุดท้ายดิวไม่เกิดขึ้นซึ่งสัญญาของเอริกเทนฮากกับยูไนเต็ดเหลือถึงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นพร้อมออปชั่นต่อได้อีก 12 เดือนและรายงานได้ระบุเพิ่มเติมว่าทั้งสองฝ่ายเข้าสู่กระบวนการช่วงหารือนะครับถึงการขยายเงื่อนไขเหล่านั้นออกไปด้วยโดยผลงานของผู้จัดการทีมชาวดัตช์จบพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยอันดับที่ 8 ต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของสโมส พร้อมประตูได้เสีย-1นะครับแต่ยังได้แชมป์บอลถ้วยรายการใหญ่ที่สุดของประเทศอย่าง FA ครับย้อนไปซีซั่นก่อนนะครับเอริกเทนฮากย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นปีแรกพาทีมจบอันดับที่ 3 พร้อมกับคว้าแชมป์คาราบาวครับนะครับและฤดูกาลหน้าจะได้โอกาสล่าถ้วยรางวัลให้กับสโมสรอีกต่อไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนปีศาจแดงอย่างเราๆในเช้าวันนี้นะครับเพราะการสัมภาษณ์เมื่อคืนที่แกเรตเซาเกตว่าจะลาทีมชาติอังกฤษส่วนตัวแอดมินก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับว่ามันจะมาคุมทีมแมนยูหรือเปล่าวะทำไมมันให้สัมภาษณ์ว่าจะอำลาทีมชาติอังกฤษแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วเอริกเทนฮากได้ไปต่อก็ถือว่าดีใจมากๆนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เหมาะแล้วหรือไม่ที่เอริกเทนฮากจะได้คุมทีมต่อและได้ต่อสัญญาด้วยลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Cardiac, took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody.